ไม่อยากกลับบ้านมาเดี๋ยวพี่ดูแลเรามาชนแก้วกันมาอีกทีมา
เดี๋ยวก่อนพี่หนูมีของดี
โอเคมาชนแก้วกัน โอเคมาเรามาช่วยอีกรอบนึง
กูไม่ไหวแล้วอ่ะกูเริ่มง่วงแล้ว
เออกูไปด้วยคน
แล้วครับพี่ วันนี้ผมมีเดท2คนครับพี่สนใจไหมครับ
เรื่องที่กูให้มึงไปทำเนี่ย ฮะ เรื่องที่กูให้มึงไปเปิดบัญชีเนี่ยหาคนไปเปิดบัญชีเนี่ยถึงไหนแล้ว ฮะ เอาให้คืบหน้านะมึงน่ะ เอาแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านเอื้อ กูก็อยู่บ้านเอื้อเนี่ย มึงรีบมาหากูเลย ด่วนเลยมึงมารีบมารีบมา เออเนี่ยกูอยู่ข้างหน้านี่เลยเนี่ย มามึงรีบมาหากู เออ โอเค โอเค โอเค
แล้วพี่
อ๋อสวัสดีสวัสดีน้อง
นี่ครับเด็กที่พามา
เอาเหรอ
ครับ
โอเคโอเค แล้วได้ยัง
ได้ครับ
เรื่องที่พี่ให้ทำไปทำอ่ะได้ยัง
เปิดแล้วครับพี่
ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
สองคนเลยหรือเปล่า
ได้เลยสอง
เออถ้าอยากได้เงินไปชวนเพื่อนมาอีกเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
เออฝากบอกน้องๆด้วยนะ ถ้ามีเพื่อนใช่ไหมพาเพื่อนมาอยากได้ตังค์อ่ะ เข้าใจเปล่า โอเคโอเคฝากด้วยฝากด้วยเราอ่ะ
โอเคครับผม
โอเคไหมเออ
ครับ
วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ความเข้าใจในเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนนะคะ นักเรียนคิดว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างคะในความคิดของนักเรียน ว่าเศรษฐกิจกันหมดแล้วใช่ไหมคะจริงๆมันมีหลายแบบนะคะ ในโรงเรียนเราก็มีการปลูกผักด้วยใช่ไหมคะในบ้านของเราก็มีพ่อแม่ของเราปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูก็มีใช่ไหมคะ
อุ้ยแก แก มีคนทักมาจีบเราด้วย นัดเจอกันด้วยนะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่
แกทำไมได้เช้าแบบนี้วะอุ้ยกูอยากมีบ้างอ่ะ
แกเย็นนี้เราไปด้วยกันไหม
เฮ้ยพวกเธอมีอะไรกันไม่บอกกันเลยนะ
มีอะไรกินให้ผมหิว
พี่กำลังต้มน้ำร้อนจะต้มมาม่าให้กินรอแป๊บนึงนะ
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่ออกไปยืมตังคนข้างบ้านอยู่ เดี๋ยวไปเก็บของให้หน่อยเดี๋ยวพี่ต้มน้ำรอ
ผมก็อยากได้โทรศัพท์เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
แม่พี่ก็อยากได้เหมือนกัน แต่บ้านเราไม่มีเงิน ถ้าอยากได้ก็ต้องเก็บตังค์
กี่โมงแล้วนะทำไมไม่ดูนาฬิกา เพิ่งกลับบ้านเหรอ กี่โมงกี่ยามแล้วไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่องไปไหนมาเนี่ย ไม่ต้องกลับมาบ้านเลยก็ได้นะ
ฮัลโหลมึงใครว่างอ่ะมารับกูหน่อยดิกูทะเลาะกับแม่กูอีกแล้วมารับกูเร็วๆนะ
ไปไหนอีกเพิ่งเข้าบ้านเมื่อกี้จะไปอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้พูดไปนี่ไม่เข้าหูเลยเหรอฮะ ไม่ต้องกลับเข้ามาบ้านเลยนะหน้าไม่สวยแล้วทำตัวไม่น่ารักอีก
เป็นไงมึงสนุกปะ
ก็ชิวๆนี่
อีกสักรอบเปล่า
ก็ไปดีครับ
ปาขึ้นรถขึ้นรถ
อุ๊ย sorry เออง่ายๆเองแค่ไปเปิดบัญชีเดือนละตั้ง1,500แน่
ใช่ใช่ใช่
เอามึงกูจะได้วันหลังกูจะได้ไม่ต้องขอตังค์แม่ไปโรงเรียนอีก อุ๊ยพวกมึงนี่ดีจัง
อุ๊ยก็เป็นเพื่อนกันเนาะทิ้งกันได้ไงเพื่อนลำบาก
อุ๊ยเพื่อนดีที่สุดเลยอ่ะ
เออ
นี่บัญชีกู เอาตังค์1,500มาด้วยนะ
โอเคกูเตรียมรอละไม่ต้องห่วง
ขอบใจนะเพื่อน
คนหนึ่งค่ะอายุ 17 ปีเล่าให้ฟังบอกว่าตัววัยรุ่นหญิงคนนี้เนี่ยถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกนะคะบอกว่าให้ไปลงทุนออนไลน์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเสียเงินไป2ชั่วโมงเนี่ยเสียไปเกือบ 700,000 ค่ะเว็บไซต์หนึ่งค่ะมาเชิญชวนให้ลงทุนบอกว่าเป็นการลงทุนออนไลน์นะคะเนี่ยค่ะจากแชทจะเห็นว่าทางแอดมินเนี่ยส่งข้อความ
สวัสดีค่ะ
อาโซครับ พอดีทางเราเนี่ยได้ตรวจสอบพบว่ามีเด็กสองคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
แล้วอย่างนี้นักเรียนจะโดนข้อหาอาญาอะไรไหมคะ
ก็ ด้วยการหลอกลวงแบบนี้เนาะมันเป็นคดีอาญาเราไม่สามารถปล่อยไว้ได้เราต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเนาะ
ที่นี่แหละค่ะท่านสารวัตร
ครับ
น้องดาว น้องดาวอยู่ไหม น้องดาวอยู่ไหมเอ่ย คุณครูมาหา
ฮัลโหลเฟิร์น
ว่าไง
มึงถามเรื่องกูได้ไงวะ
กูทำอะไรวะ
ก็มึงหลอกให้กูเปิดบัญชีไง
กูจะไปรู้ไหมกูก็โดนเขาหลอกมาเหมือนกัน
แล้วมึงโดนใครหลอกอะ
อีเหี้ยแฟนเก่ากูไงกูที่กูไปไว้ด้วยอ่ะ
แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน
อยู่ประเทศจีน มึงจะมาอยู่กับกูด้วยไหม
ถ้ากูอยู่ไม่ได้กูก็ไปอยู่
โอเค มามามา